แนะนำอาชีพนักวิเคราะห์ธุรกิจกับนักวิเคราะห์ระบบได้ไหมครับ ได้สิครับน้องพีพุช อาชีพนี้เป็นอาชีพสาย IT ครับเขาจะรับคนที่จบ IT นะครับ หรือว่าวิศวะคอม หรือว่าวิทยาคอมนะครับ หรือ MIS ก็ได้ครับ เด็กจบใหม่เนี่ยเขาให้เงินเดือน 30,000 บาทบวกลบเหมือนกันครับ ทั้ง 2 อาชีพเนี้ยครับเกิดขึ้นได้จากการที่ลูกค้าเนี่ยอยากจะเปลี่ยนซอฟต์แวร์บัญชีเก่านะครับไปใช้ซอฟต์แวร์บัญชีใหม่นะครับ ซึ่งอาชีพนักวิเคราะห์ธุรกิจเนี่ยครับถือเป็นหน้าด่านแรกเลยครับ ของการเริ่มโปรเจกต์นี้นะครับ เพราะว่าเขาต้องเข้าไปคุยกับลูกค้าครับเพื่อเก็บความต้องการของลูกค้าครับว่าลูกค้าอยากได้ระบบงานในรายละเอียดแบบไหนบ้างนะครับ หลังจากนั้นนักวิเคราะห์ธุรกิจเนี่ยครับก็ต้องมาสรุปให้ทีมงานฟังนะครับว่าลูกค้าต้องการอะไรบ้างนะครับ เช่นเราจะพัฒนาระบบยังไงบ้างนะครับ และใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ ซึ่งถ้าคุยแล้วเนี่ยทีมงานแล้วเนี่ยตกลงที่จะรับทำโปรเจกต์นี้นะครับ เราจะต้องเขียน proposal เพื่อเสนอลูกค้าต่อไปครับ หลังจากเขียน proposal เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องส่งให้ลูกค้าดูครับ เพื่อให้ลูกค้ายืนยันกลับมาครับว่าสิ่งที่เราเขียนใน proposal เนี่ยรายละเอียดถูกต้องนะครับ รวมถึงราคาที่ตกลงร่วมกันด้วยนะครับ ซึ่งถ้าลูกค้าปฏิเสธกลับมาเนี่ยเราก็ต้องแก้ไขในรายละเอียด จนกว่าจะเห็นตรงกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ถ้าลูกค้าอนุมัติ proposal แล้วเนี่ยนักวิเคราะห์ธุรกิจเนี่ยก็จะตามงานลูกค้าครับจนกว่าจะเรียบร้อย เป็นอันปิดโปรเจกต์นะครับ ในขณะที่นักวิเคราะห์ระบบเนี่ยครับจะทำหน้าที่ออกแบบ process งานต่างๆ ในระบบนะครับ ซึ่งกระบวนการทำงานเหล่านี้เขามักจะเขียนเป็น flow chart ครับเพื่อใช้อธิบายให้โปรแกรมเมอร์เนี่ยเข้าใจได้ง่ายๆนะครับ จะได้ไปเขียนโปรแกรมต่อได้ ซึ่งนักวิเคราะห์ระบบเนี่ยก็ต้องทำงานเป็นเหมือนล่ามนะครับ ที่คอยสื่อสารระหว่าง user ที่อยู่หน้างานนะครับ กับโปรแกรมเมอร์นะครับ ซึ่งถ้าใครเคยทำงานเป็นนักวิเคราะห์ธุรกิจแล้วเนี่ยอยากจะผันตัวมาเป็นนักวิเคราะห์ระบบเนี่ยจะยากนะครับ เพราะเขาต้องใช้ความรู้เชิงเทคนิคเยอะมากครับ สรุปว่านักวิเคราะห์ธุรกิจเนี่ยจะใช้ soft skill มากกว่านะครับ ในขณะที่นักวิเคราะห์ระบบเนี่ยต้องใช้ technical skill มากกว่าครับ ซึ่งปลายทางของ 2 อาชีพเนี่ยเงินเดือนหลักแสนเหมือนกันครับ